ในช่วงนี้ค่ะเราลงพื้นที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะคะ ติดตามโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะ มาให้บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ ซึ่งถือเป็นแนวทางการป้องกันมะเร็งปากมดลูกที่ดีที่สุดนะคะ ไปติดตามกับโครงการแม่หญิงม่วนใจปลอดภัยห่างไกลมะเร็งปากมดลูกค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กับนายแพทย์ณัฐวุฒิกันตะถาวรค่ะ จะมาพูดคุยกันถึงโครงการแม่หญิงม่วนใจปลอดภัยห่างไกลมะเร็งปากมดลูกนะคะกับอาจารย์ค่ะ อาจารย์คะอาจารย์เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขา
มะ
สูตินรีเวชวิทยาและมะเร็งนรีเวชใช่ไหมคะอาจารย์คะต้องถามก่อนเลยว่าการลงพื้นที่แบบนี้เนี่ยค่ะสาเหตุของคนในพื้นที่กับคนในจังหวัดใหญ่ๆตัวเมืองเนี่ยค่ะแตกต่างกันไหมคะ
มะเร็งนรีเวชครับ หลักๆจริงๆเรายังไม่มีข้อมูลเท่าไหร่นะครับก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เรามาศึกษาแต่จากที่เราได้ยินมาเนี่ยก็คือประเพณีของ ชนเผ่าหรือชาวเขาเนี่ยเขาจะมีลูกตั้งแต่อายุน้อย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีลูกหลายคนด้วยแต่ละคนมีลูก7-9คน นั่นอาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูก
อาจารย์คะการมีลูกไวแล้วก็มีบุตรหลายคนเนี่ยค่ะเป็นสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งปากมดลูกได้ยังไงอะคะ
คือหลักการของมะเร็งปากมดลูกเนี่ยปัจจุบันเรารู้แล้วว่าเกิดจากการติดเชื้อไวรัส HPV
ค่ะ
นะครับพวกนี้มาจากการมีเพศสัมพันธ์ดังนั้นถ้าสมมุติเรามีเพศสัมพันธ์อายุน้อยหรือมีบุตรหลายคนเนี่ยมันอาจจะบอกทางอ้อมว่าเรามีเพศสัมพันธ์ที่บ่อยหรือยังไงเนี่ยก็อาจจะทำให้ติดเชื้อตัวนี้มากขึ้นนั้นโอกาสเป็นมะเร็งปากมดลูกอาจจะสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ ก็คือมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ถูกต้องครับ
แล้วประโยชน์จากการลงพื้นที่แบบนี้ล่ะคะอาจารย์จะมีประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกลยังไงบ้าง
ก็เนื่องจากอยู่ในชนบทห่างไกลเนี่ยการเข้าถึงข้อมูลต่างๆเนี่ยอาจจะน้อยเพราะฉะนั้นเราก็จะมาทั้ง สำรวจความรู้ความเข้าใจของชนเผ่าเกี่ยวกับมะเร็งปากมดลูกแล้วก็ให้การบริการการตรวจ
ค่ะ
มะเร็งปากมดลูกด้วยเทคนิคขั้นสูงนะครับแล้วก็จะมีการสอนหลังจากที่ได้รับการตรวจด้วยนะครับ
ค่ะแล้วโดยปกติเลยเนี่ยค่ะการตรวจมะเร็งปากมดลูกเนี่ยค่ะมีวิธีการตรวจยังไงบ้างคะ
การตรวจมะเร็งปากมดลูกหลักๆก็คือการตรวจภายในนะครับและปัจจุบันจริงๆมีวิธีตรวจหลายวิธีเช่นการตรวจแป๊บสเมียร์หรือตรวจหาเซลล์มะเร็ง
ค่ะ
นะฮะอันที่2ก็คือตรวจหาสาเหตุโดยตรงเลยก็คือตรวจหาเชื้อการติดเชื้อไวรัส HPV
ค่ะ
อันที่3คือการตรวจด้วยน้ำส้มสายชูนะครับชโลมที่ปากมดลูกแล้วก็ดูเซลล์ที่เปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
นะครับในบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้การตรวจแป๊บสเมียร์ปกติ นะครับแล้วก็หรือไม่ก็บางพื้นที่จะใช้ในการตรวจน้ำส้มสายชู
ค่ะ
นะของสาธารณสุขเนี่ยจะให้ตรวจประมาณ5ปีครั้งนะครับแต่การที่เรามาทำโครงการคราวนี้เราเอาเทคนิคขั้นสูงมาตรวจก็คือตรวจเซลล์ปากมดลูกแบบแผ่นบางร่วมกับการตรวจหาเชื้อไวรัส HPV
ค่ะ
แล้วก็ยังมีวิจัยที่แยกชนิดสายพันธุ์ของเชื้อด้วยเข้ามาร่วมในการตรวจครั้งนี้นะครับ
อืม ค่ะสามารถคัดกรองได้ถึงระดับไหนคะอาจารย์คือสามารถบอกได้เลยไหมคะว่ามีความเสี่ยงระดับไหน
ความเสี่ยงของการติดของมะเร็งปากมดลูกแบ่งเป็นหลายอย่างก็คือถ้าติดเชื้อ
ค่ะ
HPV เฉยๆเนี่ยอันนี้ยังไม่เสี่ยงมากแต่ถ้าติดเชื้อ HPV ร่วมกับมีเซลล์ผิดปกติอันนี้ความเสี่ยงจะสูงขึ้นซึ่งเวลาเราตรวจคัดกรองเสร็จแล้วมีผลผิดปกติยังไม่ได้แปลว่าเป็นมะเร็งนะครับจะต้องตรวจเพิ่มเติมต่อไป
อย่างที่เราลงพื้นที่วันนี้ค่ะมีการตรวจให้กับชนเผ่าม้งและก็ชนเผ่าขมุค่ะมีเกณฑ์การเข้ารับโครงการยังไงบ้างคะอาจารย์
หลักเกณฑ์นะครับก็คือเป็นหญิงไทยนะครับทุกคนมีบัตรประชาชนนะครับ
ค่ะ
ชาติพันธุ์ก็คือเป็นชาวเผ่า นะครับแล้วก็อายุ 30 ปีถึง 60 ปีที่ไม่ได้ตั้งครรภ์อยู่ไม่ได้เคยเป็นมะเร็งปากมดลูกมาก่อนก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะครับ
ค่ะ ค่ะขั้นตอนล่ะคะตอนก่อนที่จะมาตรวจเนี่ยค่ะจะต้องมีการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานไหนบ้างคะอาจารย์
ครับโครงการเราได้รับความร่วมมืออย่างดีนะครับอันหนึ่งก็คือเราเป็นเจ้าภาพโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ร่วมครั้งนี้ร่วมกับมูลนิธิ1คนให้หลายคนรับร่วมกับพื้นที่ต่างๆตั้งแต่ท่านสสจ.จังหวัดน่าน
ค่ะ
โรงพยาบาลอำเภอ3อำเภอที่เราร่วมด้วยก็คืออำเภอท่าวังผาอำเภอปัวแล้วก็อำเภอบ่อเกลือ
ค่ะ
ร่วมกับพื้นที่ต่างๆทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านอสม.ในเขตพื้นที่ที่เราลงพื้นที่จริงนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณทุกๆหน่วยงานมาณที่นี้ด้วยนะครับ
แล้วก่อนที่จะมาตรวจในวันนี้เนี่ยค่ะจะต้องมีการทำความเข้าใจมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
อุปสรรคอันหนึ่งที่เรามาที่นี่ก็คือเรื่องภาษานะครับเพราะถ้าเป็นชนเผ่าที่เขาเป็นชนเผ่าดั้งเดิมเลยเนี่ยบางคนฟังไทยไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็จะดีขึ้นหน่อย
ค่ะ
นั้นเราก็จะมีการติดต่อผ่านล่ามไปก่อนให้ผู้นำชนเผ่าเนี่ยไปประชาสัมพันธ์ให้เขารู้ก่อนว่าเราจะมาตรวจภายในคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะครับแล้วก็วันจริงเนี่ยก็ได้ความร่วมมือจากคนพื้นที่ทั้งล่ามอะไรมาช่วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะผลวันนี้ที่ตรวจภายในวันนี้เนี่ยค่ะจะทราบผลอีกทีหนึ่งประมาณช่วงไหนคะอาจารย์
ประมาณ 2สัปดาห์นะครับก็จะผลการตรวจทั้งหมดเนี่ยจะกลับไปตรวจที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์แล้วเราจะแจ้งผลพร้อมคำแนะนำการรักษากลับมาที่โรงพยาบาลในท้องที่อีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะแล้วผลการตรวจเนี่ยจะแบ่งเป็นกลุ่มไหนบ้างคะกลุ่มที่มีความเสี่ยงกับกลุ่มที่ไม่มีความเสี่ยงหรือยังไงคะอาจารย์
ก็ผลการตรวจเนี่ยส่วนใหญ่จะแบ่งง่ายๆเลยนะครับก็คือปกติ ถ้าปกติเนี่ยคือไม่มีเซลล์ผิดปกติไม่มีเชื้อไวรัสเนี่ยสามารถตรวจซ้ำอีกที
ค่ะ
3-5 ปีได้เลย
ค่ะ
แต่ถ้าผิดปกติเนี่ยจะแบ่งเป็นหลายอย่างผิดปกติมากต้องไปส่องกล้องต่อ นะครับผิดปกติน้อยตรวจติดตามที่1ปีอย่างนี้เป็นต้นก็เดี๋ยวเราจะมีคำแนะนำมาให้คนไข้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ แล้วผลตรวจวันนี้ค่ะอาจารย์ในกลุ่มที่มีความผิดปกติเนี่ยค่ะจะมีการช่วยเหลือยังไงต่อไปคะนะคะ
อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่เรากังวลอยู่นะครับก็ปัจจุบันเนี่ยถ้าสมมติผลผิดปกติเนี่ยจะต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลจังหวัดน่าน
ค่ะ
นะครับเพื่อทำการส่องกล้องเพิ่มเติมต่อปัญหาหนึ่งคือการเดินทางนะฮะก็ปกติเดี๋ยวจะมีทางอาสาสมัครสาธารณสุขเนี่ย ก็ช่วยตรงนี้อยู่ในการ พาชนเผ่าเนี่ยที่มาจากบนเขาอะไรอย่างเงี้ยลงไปที่จังหวัดอีกทีหนึ่ง
ค่ะแล้วการตรวจเจอระยะของโรคในระยะต่างๆเนี่ยค่ะมีผลต่อการรักษายังไงบ้างคะ
มะเร็งปากมดลูกเนี่ยถ้าเป็นระยะที่1เนี่ยโอกาสหายขาดเนี่ย 80-90%
ค่ะ
แต่ถ้าเราไปเจอระยะ4เนี่ยโอกาสหายขาดน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากเจอมะเร็งตั้งแต่ระยะต้นๆ
ค่ะ
นะครับ
ถึงมาเกิดเป็นโครงการค้นหาผู้ป่วยนะคะเพื่อป้องกันการเกิด
ถูกต้องครับ มะเร็งปากมดลูกเนี่ยถ้าเป็นระยะต้นๆเนี่ยตรวจภายในคุณหมอยังมองไม่เห็นเลย
อืม
นะระยะ1บางครั้งเนี่ยมันยังไม่มีก้อนเลยด้วยซ้ำเป็นแค่เซลล์ผิดปกติแล้วเราสามารถรักษาให้หายขาดได้เลย
ค่ะ อาจารย์คะแล้วอย่างนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยค่ะมีแนวทางการรักษาหรือมีเทคโนโลยีในการรักษามะเร็งปากมดลูกยังไงอยู่บ้างคะ
การรักษามะเร็งปากมดลูกเนี่ยแบ่งหลักๆเป็น3อย่างก็คือการผ่าตัด
ค่ะ
การฉายแสงแล้วก็การให้เคมีบำบัด ผ่าตัดเนี่ยมันจะใช้ได้ดีเฉพาะระยะ 1ต้นๆเท่านั้นนะครับถ้าสมมุติระยะมันเริ่มเยอะเนี่ยมันก็ต้องเป็นฉายแสงร่วมกับเคมีบำบัด
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ามะเร็งแพร่กระจายไปแล้วเป็นระยะ4เนี่ยการรักษาก็จะเป็นเคมีบำบัดเพื่อประคับประคองอย่างเดียว
อืม
นะครับโอกาสหายขาดจะน้อยนะครับ
แล้วในกลุ่มที่ผลออกมาปกติยังไม่มีความเสี่ยงเนี่ยค่ะจะมีแนวทางการป้องกันยังไงต่อไปคะอาจารย์
อย่างที่บอกนะครับว่าเราหลักการก็คือ ถ้าสมมุติยังไม่ผิดปกติเนี่ยเราก็ลดความเสี่ยงในการที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกก็คือลดความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัส
ค่ะ
HPV
ค่ะ
หลักการก็คือเพศสัมพันธ์เป็นหลักนะครับก็อยากให้มีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย
อืม ค่ะ
นะครับเช่นมีเพศสัมพันธ์ในวัยที่เหมาะสม มีคู่นอนคนเดียวนะครับแล้วก็มาคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะฮะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะเห็นว่าปัจจุบันมีวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกแล้วอันนี้ช่วยได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ วัคซีนมะเร็งปากมดลูกเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงมากนะครับแต่เนื่องจากการติดเชื้อไวรัส
ค่ะ
HPV เนี่ยมีหลายสายพันธุ์ มีเป็น10สายพันธุ์เลยที่เป็นมะเร็ง
ค่ะ อืม
สายพันธุ์ที่เขามาทำวัคซีนเนี่ยคือสายพันธุ์ 16 18 ที่พบบ่อยที่สุดนะครับวัคซีนได้ผล
ค่ะ
100% เฉพาะ2สายพันธุ์นี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังไม่สามารถป้องกันได้ทั้งหมด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าในประเทศไทยจริงๆเนี่ยกำลังพิจารณาวัคซีนตัวนี้ เข้าสู่โปรแกรมวัคซีนแห่งชาติเพื่อฉีดให้เด็กผู้หญิงทุกคนอยู่
ค่ะ ค่ะหมายถึงการเข้าถึงตอนนี้ก็คือยังไม่สามารถเบิกได้
ถูกต้อง
ค่ะก็ถ้าจะรักษาก็จะต้องจ่ายตังค์เองเสียสตางค์เองนะคะคุณหมอคะแล้วอย่างใน
ถูกต้องครับ
คนผู้หญิงทั่วไปเนี่ยค่ะแนะนำการตรวจมะเร็งปากมดลูกทุกๆปีไหมคะหรือว่ายังไงบ้างในกลุ่มไหนบ้าง
จริงๆอยู่ที่ว่าแนะนำตรวจวิธีไหนด้วยนะครับ
ค่ะ
โดยหลักเนี่ยถ้าสมมุติมีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยเราแนะนำให้ตรวจที่ 25 ปีขึ้นไป
ค่ะ
ถ้ายังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เนี่ยให้ตรวจที่อายุ 30 ปีขึ้นไป คราวนี้มันขึ้นอยู่กับวิธีตรวจนะครับถ้าเราตรวจ แป๊บสเมียร์หรือเซลล์ปากมดลูกเนี่ยเราจะแนะนำให้ตรวจทุก 1-2 ปี
ค่ะ
แต่ถ้าเราตรวจแป๊บสเมียร์ร่วมกับการตรวจเชื้อไวรัส HPV เนี่ยเราแนะนำให้ตรวจทุก 3 ปีนะครับ
อาจารย์คะสงสัยค่ะว่าเชื้อ HPV ส่วนหนึ่งเนี่ยมีการติดมาจากผู้ชายทำไมถึงไม่มีการตรวจในผู้ชายบ้างคะอาจารย์
จริงๆการติดเชื้อ HPV เนี่ยคือการติดเชื้อระหว่างผู้หญิงผู้ชายนะฮะผู้หญิงติดจากผู้ชายผู้ชายก็ติดจากผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
นะแต่เนื่องจากเชื้อ HPV เนี่ยไม่ค่อยก่อโรคในผู้ชาย ส่วน เชื้อตัวนี้สามารถทำให้เกิดมะเร็งอวัยวะเพศชายได้เช่นเดียวกันมะเร็งทวารหนักเช่นเดียวกัน
ค่ะ
แต่มันเป็นบางส่วนเท่านั้น และส่วนใหญ่มันไม่ค่อยเป็นโรคนะฮะไม่เหมือนการติดเชื้อ
ค่ะ
HPV ในปากมดลูกของผู้หญิงเนี่ยมันทำให้เป็นมะเร็งปากมดลูกบ่อยมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราตรวจเน้นผู้หญิงเป็นหลักก่อนนะฮะของผู้ชายเรายังไม่ได้มีคำแนะนำให้ตรวจคัดกรองอะไร
ค่ะ แล้วอย่างวันนี้ค่ะเห็นมีการเก็บตัวอย่างเลือดด้วยอันนี้เป็นขั้นตอนหนึ่งของการตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยเหรอคะอาจารย์
อันนี้ไม่ใช่ขั้นตอนของการตรวจมะเร็งปากมดลูกนะครับแต่โครงการนี้เราก็อยากให้ คนมาร่วมโครงการได้สิ่งดีๆอื่นๆด้วยเราให้บริการการตรวจเลือด หา การทำให้พุ่มเลือดตรวจเลือดของทาลัสซีเมียตรวจเบาหวานตรวจไวรัสตับอักเสบ B ตับอักเสบ C และที่สำคัญเนี่ยมีการเก็บเลือดเข้าคลังเนื้อเยื่อหรือที่เรียกว่าทิชชูแบงค์นะครับ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยคนไข้ไม่ได้ประโยชน์โดยตรงแต่เป็นการเก็บเพื่อศึกษาวิจัยในอนาคต
ค่ะ
นะครับอนาคตอาจจะมีการตรวจเรื่องของรหัสพันธุกรรมต่างๆดูซิว่ามันเป็นสาเหตุให้เกิดโรคหรือต่างจากประชากรทั่วไปหรือไม่อย่างไร
เป้าหมายสูงสุดของการจัดโครงการแม่หญิงม่วนใจปลอดภัยห่างไกลมะเร็งปากมดลูกเนี่ยค่ะมีเป้าหมายยังไงคะอาจารย์
คือตามชื่อเลยนะครับก็อยากให้ประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งอาจจะขาดโอกาสเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมะเร็งปากมดลูกและได้รับการตรวจมะเร็งปากมดลูกแบบที่ดีอย่างที่ ชาวเมืองหรือคนที่มีกำลังทรัพย์เนี่ยได้มีโอกาสตรงนี้ แล้วก็สุดท้ายก็ปลอดภัยไม่มีมะเร็งปากมดลูกเกิดขึ้น
ค่ะ อยากให้อาจารย์เน้นย้ำให้เห็นถึงความสำคัญในการตรวจมะเร็งปากมดลูกเพราะผู้หญิงบางคนยังคงกลัวการตรวจภายในอยู่ค่ะอาจารย์สักนิดหนึ่ง
ก็อย่างกล่าวโดยสรุปนะครับจริงๆมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็นมะเร็งที่ป้องกันได้
ค่ะ
นะเนื่องจากเรารู้สาเหตุที่ชัดเจนแล้วว่าเกิดจากเชื้อไวรัสตัวนี้ การป้องกันโดยรวมนะมีไม่กี่อย่างเองคือถ้าจ่ายไหวก็ให้พิจารณาเรื่องการฉีดวัคซีน
ค่ะ
และตรวจคัดกรองในวัยที่เหมาะสมลดพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆอย่างที่กล่าวไป
ค่ะ
ก็วิธีตรวจก็คือมาตรวจภายในนะครับก็อย่าให้ความอายเนี่ยทำลายโอกาสที่จะเกิดจะตรวจพบมะเร็งปากมดลูกนะครับมะเร็งปากมดลูกรักษาได้นะครับยืนยันตรงนี้
ค่ะ ยังไง ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะรู้เร็วรักษาได้นะคะแล้วก็การป้องกันดีกว่าการรักษาแน่นอนนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคำแนะนำดีๆจากอาจารย์มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับชาวเขาเผ่าม้งใช่ไหมคะพี่
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นชาวเขาเผ่าม้งเนี่ยทำไมถึงสนใจที่จะมาตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกล่ะคะ
ก็เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะเป็นปากมะเร็งปากมดลูกเหมือนกันค่ะก็เลยกลัวค่ะก็เลยถึงมา ตรวจค่ะ
ค่ะแล้วเรารู้จักโรคมะเร็งปากมดลูกเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
ก็รู้ค่ะรู้แต่ว่ารู้คร่าวๆค่ะ ค่ะ
แล้วคุณหมอบอกไหมคะว่าเราเนี่ยมีความเสี่ยงยังไงบ้าง
ก็บอกเหมือนกันค่ะ
บอกว่ามีความเสี่ยงยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าสมมุติไม่ตรวจนะคะเดี๋ยวก็จะเป็นมะเร็งปากมดลูกค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะไปเสี่ยงอันตรายกับตัวเราค่ะ
คุณพี่ถามนิดนึงเลยคุณพี่มีลูกมีบุตรแล้วหรือยัง
มีแล้วค่ะมี3คนค่ะ
มีตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่อายุ25ปีค่ะ
โอ้ตั้งแต่อายุ25 ปีไม่น่าอาจจะมีความเสี่ยงเพราะมีลูกเร็ว
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
นะคะมีกี่คนคะ
มี3คนค่ะ
มี 3คนด้วยนะก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงแล้ววันนี้เนี่ยผ่านขั้นตอนอะไรบ้างที่คุณหมอมาตรวจ
ค่ะ อ๋อผ่านขั้นตอนเหรอคะก็ผ่านขั้นตอนการคัดกรองแล้วก็ตรวจเลือดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็มาตรวจปากมะเร็งค่ะ
ผ่านมดลูกตรวจภายในกลัวไหมก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมา
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ก็กลัวค่ะก็กลัวมากค่ะสั่นด้วย <chuckles>
แล้วพอได้ตรวจเสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจนะคะที่คุณหมอบอกว่าไม่มีอะไรค่ะ
ค่ะคุณหมอบอกให้รอผล
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะค่ะใช่ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งเนาะ รู้สึกยังไงประทับใจอะไรบ้างเกี่ยวกับโครงการที่ลงพื้นที่มาตรวจให้กับเราแบบนี้ค่ะ
ก็ ประทับใจเหมือนกันค่ะที่มีโครงการแบบนี้มาให้เราค่ะ
ค่ะถ้าอยากจะให้พูดถึงเจ้าหน้าที่นะคะที่ลงพื้นที่มา
ค่ะ ค่ะ
อยากจะขอบคุณหรือว่าบอกความประทับใจอะไรกับกลุ่มเจ้าหน้าที่บ้าง
ก็ขอบคุณทุกส่วนทุกภาคส่วนนะคะที่มาช่วยตำบลปากกลางนะคะแล้วก็ที่ช่วยมาคัดกรองชาวบ้านของเราด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มาเข้าร่วมโครงการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกได้ยังไงคะ
อ๋อเพื่อตัวเองแล้วก็ ชาวม้งทุกๆคนผู้หญิงที่เป็นม้งค่ะทุกๆคนแล้วก็ชาวเขาหลายๆเผ่าที่อยู่ในตำบลของเรา ค่ะเพื่อสุขภาพของเราค่ะ
เพื่อสุขภาพของเราเนาะค่ะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยชาวม้งเองเนี่ยมีความเข้าใจเกี่ยวกับโรคมะเร็งปากมดลูกมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็พูดไปก็คือว่า50-50ค่ะบางคนก็ยังไม่รู้ค่ะเพราะคนที่ มีอายุเขาก็ไม่ค่อยรู้ค่ะ
ค่ะแล้วมีเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปให้ความรู้อะไรกับเราบ้างคะ
มีค่ะมีแต่จะเป็นที่เจ้าหน้าที่อนามัยบางคนก็ไม่ทั่วถึงค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วเนื่องจากโครงการนี้นะคะเป็นโครงการของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีค่ะคุณพี่มีความประทับใจยังไงบ้าง
จะขอขอบคุณท่านมากๆแล้วก็ชาวม้งทุกคนขอขอบคุณท่านแล้วก็ประทับใจที่ท่านให้โครงการดีๆให้กับชาวม้งทุกคนค่ะแล้วก็ขอให้ท่านทรงพระเจริญค่ะ
แล้วกับเจ้าหน้าที่ล่ะคะเจ้าหน้าที่ต่างๆอยากจะขอบคุณความประทับใจยังไงบ้าง
อ๋อ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆภาคส่วนแล้วก็ทุกๆคนที่เข้ามาในตำบลของเราแล้วก็มาตรวจปากมะเร็งของลูกให้พวกเราทุกๆคนค่ะขอขอบคุณอย่างมากแล้วก็ดีใจมากค่ะภูมิใจมากที่ทุกคนให้ความสนใจกับพวกหนูค่ะ
ค่ะ